สวัสดีครับคุณกริกับผมนะฮะท็อปสุดทรเสือสนใน Channel Digital Property นะฮะวันนี้มีข่าวหนึ่งฮะที่ผมรู้สึกสนใจมากๆนะฮะเพราะว่าที่นี่ตอนนี้นะเขากำลังมีข่าวว่าคนที่มีสิทธิ์นะอย่างคุณเป็นข้าราชการพลเรือนแล้วกำลังมองหาที่อยู่อาศัยนะฮะตอนนี้สามารถมีโอกาสเป็นเจ้าของคอนโดมิเนียมในราคาที่ไม่ถึงล้านครับแล้วก็ห้องใหญ่ด้วย สี่สิบ ตารางเมตรเลยทีเดียวนะครับที่สำคัญนะฮะมีหลาย location ด้วยไม่ว่าจะไปกรุงเทพนนทบุรีหรือว่าต่างจังหวัดนะเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่าถ้าคุณเป็นข้าราชการพลเรือนเนี่ยเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่คุณไม่ควรจะพลาดเลยตอนนี้นะครับโครงการบูรณาการสวัสดิการที่พักอาศัยของสถานที่ทำงานและศูนย์บริการของข้าราชการพลเรือนสามัญ นี่ครับโอ้โหชื่อโครงการยาวมากๆนะฮะแต่ว่ามันมีอะไรที่มีความน่าสนใจที่วันนี้ผมถึงอยากจะมาเล่าให้ฟังนะฮะเดี๋ยวเล่าที่มาที่ไปก่อนจริงๆแล้วโครงการนี้เป็นโครงการของภาครัฐเนอะที่เขาบอกว่าอยากจะบูรณาการการทำงานของข้าราชการพลเรือนเอ๊ะแล้วข้าราชการพลเรือนเขาคือใครนะฮะง่ายๆคือคนที่เป็นข้าราชการที่ไม่ใช่ทหารตำรวจ เนาะเพราะฉะนั้นเป็นข้าราชการพลเรือนนั้นคนที่ทำงานอยู่ในกระทรวงทบวงกรมอะไรต่างๆพวกนี้ฮะเป็นข้าราชการพลเรือนเพราะฉะนั้นถ้าใครมีญาติพี่น้องที่เราอาจจะรู้สึกว่าเออเขาน่าจะเป็นราชการนะลองลองดูฮะเขาอาจจะมีสิทธิ์แล้วก็โครงการนี้เขาต้องการบูรณาการการทำงานแปลว่าเขาอยากจะให้ที่ทำงานกับที่พักอาศัยเป็นสถานที่เดียวกันรวมถึงศูนย์บริการราชการของประชาชนด้วยนะให้คนที่ทำงานที่เป็นข้าราชการเนี่ยก็มีที่พักอาศัยได้ใกล้กับสถานที่ทำงานแล้วก็ราคาไม่แพงอีกด้วยนะฮะเพราะว่าเขาใช้เงื่อนไขว่าสถานที่ที่เขาจะสร้างโครงการเนี่ยต้องอยู่บนที่ดินราชพัสดุนะฮะเพราะนั้นมันทำให้ต้นทุนของค่าที่ดินเนี่ยเรียกว่าถูกมากๆนะครับแล้วก็โครงการเนี่ยเขาขายเป็นรูปแบบของ leasehold สามสิบ ปีนะครับนั้นสามารถมีการต่อสัญญาได้ในอนาคตนะซึ่งผมเชื่อว่าเขาต่อสัญญาอยู่แล้วแหละนะฮะอ่ะหลักเกณฑ์และเงื่อนไขนะฮะเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วว่าชื่อโครงการเนี่ยเขาต้องการให้ข้าราชการเนาะที่เป็นข้าราชการพลเรือนสามัญเนี่ยสามารถมีสิทธิ์เป็นเจ้าของที่พักอาศัยได้เพราะฉะนั้นเงื่อนไขอย่างข้อแรกเลยคุณหรือว่าใครๆที่จะมีสิทธิ์เนี่ยก็ต้องเป็นข้าราชการพลเรือนสามัญอ่าแล้วข้อสองฮะเขาบอกว่าคุณสมบัติที่สองนะต้องมี หน่วยงานต้นสังกัดต้องมีหนังสือให้ความเห็นชอบและยินยอมให้หักเงินเดือนเป็นค่าผ่อนชำระค่าก่อสร้างแปลว่าต้องเป็นข้าราชการแล้วก็มีหนังสือยินยอมให้หักเงินเดือนนะผมเชื่อว่าหลายๆคนที่เป็นข้าราชการเนี่ยก็ใช้สิทธิข้าราชการกู้เงินอยู่แล้วแหละอ่ะข้อสามนะฮะสามารถรับเงื่อนไขครับของสถาบันการเงินและต้องดำเนินการจัดเตรียมและส่งเอกสารตามที่สถาบันการเงินกำหนดนะฮะซึ่งแน่นอนฮะเขาทำเงื่อนไขกับธนาคารอาคารสงเคราะห์นั่นเองนะฮะเพราะว่ามันเชื่อมต่อเชื่อมโยงกับภาครัฐเนาะแล้วก็ข้อสี่ฮะคณะกรรมการสามารถพิจารณา ออกประกาศคุณสมบัติผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการเพิ่มเติมได้ตามความเหมาะสม เอ๊ะไอ้เงื่อนเนี้ยโอ้ข้อไขเงื่อนไขข้อนี้มันค่อนข้างเปิดกว้างเหมือนกันนะว่าคณะกรรมการสามารถพิจารณาให้หรือว่ามีพิจารณาเงื่อนไขอื่นๆในอนาคตได้ด้วยนะฮะนั้นอันนี้คือคุณสมบัตินะของผู้เข้าร่วมโครงการมาดูเงื่อนไขของการเข้าร่วมโครงการก่อนเพราะฉะนั้นถ้าคุณสนใจแล้วว่าโครงการนี้โอ้ฉันอยากมีบ้านแล้วก็ใกล้ที่ทำงานด้วยจะใช้สิทธิ์ยังไงในเมื่อเราเป็นข้าราชการพลเรือนสามัญนะ อ่ะเงื่อนไขข้อแรกครับเขาบอกว่า จองสิทธิ์เข้าร่วมโครงการผ่านระบบจองโดยแนบหลักฐานการจองสิทธิ์เออตอนนี้ต้องเข้าไปจองสิทธิ์บนออนไลน์นะซึ่งเขาจะเปิดระบบวันที่ เก้าถึงสิบสาม นี้แล้วนะฮะ ข้อสองฮะผู้จองต้องมีสถานที่ทำงานในภูมิลำเนาในจังหวัด ที่เป็นพื้นที่ของโครงการนั้นๆโดยเลือกจองได้หนึ่งโครงการเท่านั้นอย่างเช่นถ้าคุณเป็นข้าราชการพลเรือนสามัญกรุงเทพนะทะเบียนบ้านอยู่กรุงเทพสามารถเลือกจองโครงการที่อยู่ภายในกรุงเทพเนี่ยซึ่งในกรุงเทพผมไปดูละเขามีอยู่สาม location นะฮะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องจองในกรุงเทพเท่านั้นคุณไปจองต่างจังหวัดอย่างโคราชอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะฮะอ่ะเพราะนั้นจะต้องจองนะฮะในภูมิลำเนาที่ตัวเองทำงานอยู่นะครับอ่ะข้อสามฮะจะได้สิทธิ์นะต้องเข้าร่วมโครงการกู้กับธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับเพื่อชำระ ค่าก่อสร้างในระยะการผ่อนไม่น้อยกว่าสามปีนะฮะตามเงื่อนไขของธนาคารที่เขากำหนดนะแปลว่านะถ้าคุณเป็นข้าราชการจะให้หักเงินเดือนหรือคุณจะโปะเพิ่มเข้าไปก็ได้เนี้ยค่อนข้างค่อนข้างเปิดกว้างเหมือนกันแต่ว่าอย่างน้อยต้องผ่อนชำระสามปีฮะตามเงื่อนไขที่เขากำหนดนะธนาคารกำหนดแล้วก็สามปีแรกส่วนใหญ่ก็จะได้สิทธิ์พวกดอกเบี้ยพิเศษเนาะอันนี้ก็ไปดูตามเงื่อนไขของธนาคารช่วงนั้นๆเอาแต่ช่วงนี้ดอกเบี้ยขาลงฮะรีบๆเลยนะฮะข้อสี่ สามารถโอนสิทธิ์ให้กับทายาทและคู่สมรสได้นะนั้นถ้าคุณมีลูกมีคู่สมรสเนี่ยสามารถโอนให้เขาได้เมื่อผ่อนไปชำระไม่น้อยกว่าสามปีแม้ว่าต้องผ่อนไปสามปีไปแล้วนะฮะคุณจะปิดแบงก์ก็ได้แล้วก็ถึงจะโอนให้ทายาทแล้วก็คู่สมรสได้นะครับแต่ว่าสามารถโอนสิทธิ์ให้บุคคลที่มีคุณสมบัติกำหนด ตามผู้เข้าร่วมโครงการข้อหนึ่งอ่าแปลว่าคุณจะโอนสิทธิ์ให้คนอื่นที่เป็นข้าราชการพลเรือนสามัญเนี่ยได้เหมือนกันนะแต่ว่าต้องครบกำหนดห้าปีขึ้นไปนะฮะ ถ้าคุณเข้าใจแล้วตอนนี้มาดูว่าเขาเปิดที่ไหนบ้างนะครับที่น่าสนใจนะครับ เขาจะออกแบบโครงการที่พักอาศัยเนี่ยให้เป็นโครงการคอนโดมิเนียมแบบ low rise เจ็ดชั้นนะครับทำไมต้องเจ็ดชั้นทำไมไม่แปดชั้นอันเนี้ยเออไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ว่าทุกที่นะ ตอนแรกก็เข้าใจว่าเอ๊ะมันติดข้างเคียงหรือเปล่าแต่ไม่ใช่ฮะทุกที่แปลนเดียวกันหมดเลยนะฮะห้องที่เปิดขายนะ มีทั้งขนาดเริ่มต้น สามสิบ ตารางเมตรนะครับกับ สี่สิบ ตารางเมตรนะครับแต่ที่น่าสนใจคือราคาเนี่ยโอ้โห สี่สิบ ตารางเมตรเนี่ยเท่ากันหมดเลยไม่ว่าจะเป็น location ในกรุงเทพนนทบุรีหรือว่าต่างจังหวัดเฮ้ยอย่างนี้กรุงเทพได้เปรียบดีเพราะว่าค่าที่เขาแพงเปล่าแต่ว่าอันนี้เขาไม่ได้ขายขาดครับ เขาขายแบบอ่า leasehold สามสิบ ปีเพราะนั้นไอ้ค่าที่มันอาจจะ fix อยู่แล้วนั้น ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพหรือต่างจังหวัดเนี่ยราคาค่อนข้างใกล้เท่ากันเลยแหละไม่ได้ใกล้เคียงนะฮะ ในกรุงเทพมีที่ไหนบ้างนะกรุงเทพเนี่ยจะเปิดที่เขตพระโขนงนะครับ อยู่ตรงใกล้ๆสุขุมวิท นะติดถนนสุขุมวิทเลยนะฮะ ห่างจาก บี ที เอส สถานีบางจากประมาณหนึ่งร้อยเมตรโอ้โหติดถนนใหญ่ ใกล้รถไฟฟ้าหนึ่งร้อยเมตรนะครับนะครับเป็นอาคารเจ็ดชั้นนะครับเจ็ดสิบหกยูนิตจอดรถได้สามสิบสามคันนะจอดรถไม่เยอะนะฮะที่ประมาณสองไร่พื้นที่ใช้สอยต่อยูนิตนะคือสิบตารางสี่สิบตารางเมตรนะครับ โอ้ก็ที่ดินเนี่ยเรียกว่าเป็นทำเลที่น่าสนใจมากเพราะว่าอยู่บนสุขุมวิทติดถนนใหญ่ใกล้รถไฟฟ้าแบบนี้โหหาได้ยากและแล้วก็ห้องที่เขาเปิดขายนะเป็นห้องแบบเดียวเหมือนกันหมดเลยฮะสี่สิบตารางเมตรนะครับนั้นสี่สิบตารางเมตรติดถนนสุขุมวิท ใกล้ บี ที เอส สถานีบางจากหนึ่งร้อยเมตรขาย เก้าแสนเก้าหมื่น เฉลี่ยออกมาประมาณสัก สองหมื่นห้าพัน บาทต่อตารางเมตรโอ้โหราคาสุดยอดมากนะฮะกรุงเทพมีที่ยานาวานะยานาวาก็อยู่ใกล้ๆแถวแถว พระรามสามฮะตรงนี้เข้าไปดูแล้ว แถวยานาวาตรงนี้ใกล้พระรามสามตัวตึกตัวแปลนห้องเนี่ยเหมือนกันเลยครับเพราะฉะนั้นดูที่เดียวพอนะครับอันนี้ก็เป็นอาคารที่พักอาศัยสูงเจ็ดชั้นเหมือนกันเจ็ดสิบหกยูนิตจอดรถสามสิบสามคันเหมือนกันเป๊ะนะฮะแต่ว่าที่ดินโครงการนี้เขาประมาณสักหนึ่งไร่ ห้าสิบสองวาเท่านั้นเองจะเล็กกว่าตรงสุขุมวิทเล็กน้อยนะครับแล้วก็มีห้องเปิดขายแบบเดียวคือสี่สิบตารางเมตรนะครับเพราะฉะนั้นหารออกมาต่อตารางเมตรเนี่ยก็ประมาณสัก สองหมื่นห้าพัน ก็น่าสนใจครับน่าสนใจ อ่ายังไม่ได้ดูห้องนะเดี๋ยวเราค่อยๆดูกันในกรุงเทพยังมีอีกหนึ่งทำเลที่น่าสนใจนะครับ อีกหนึ่งทำเลของกรุงเทพคือตรงห้วยขวางครับ ตรงนี้อยู่ใกล้ๆอึ้งกิมกี่นะฮะถนนเพชรอุทัยอ่าก็เป็นอีกหนึ่งทำเลนะเรียกว่าก็ค่อนข้างเป็นทำเลในเมืองเหมือนกันนะอันนี้ก็น่าสนใจนะเพราะฉะนั้นถ้า คุณสนใจนะคุณเป็นข้าราชการพลเรือนก็ลองไปจองดูฮะเขาจะจองวันที่เก้าถึงสิบสามนี้แล้วนะครับที่ใกล้ๆกรุงเทพเองเนี่ยก็จะเป็นนนทบุรีนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวขอดูก่อนนนทบุรีมีตำบลบางกระสอนะฮะแล้วก็แถวปากเกร็ดครับปากเกร็ดนี่จะมีสองที่เลยใกล้ๆศูนย์ราชการนนท์นอกนั้นก็จะเป็นทำเลที่อยู่ในต่างจังหวัดนะฮะอย่างตรง ต่างจังหวัดเขาก็จะมีที่โคราชนะครับนครศรีธรรมราชนะครับ ขอนแก่น แล้วก็สุราษฎร์ธานีนะแต่ว่าอย่างที่บอกฮะคนที่จะจองได้เนี่ยก็คือต้อง สังกัดอยู่ในหน่วยงานที่มีโครงการอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยู่โคราชนะแต่ว่าอยากจะมาจองโครงการในกรุงเทพเนี่ยอาจจะไม่ตรงตามเงื่อนไขที่เขากำหนดนะฮะก็อาจจะไม่ได้ห้อง ต้องไปจองในโคราชเท่านั้นเองนะครับอ่ะลองมาดูแบบห้องกันดีกว่า อ่า อย่างเมื่อกี้ที่ผมบอกฮะว่าไม่ต้องคิดเยอะครับ ตัวแปลนของตัวตึกนะ ค่อนข้างเหมือนกันหมดเลยนะครับก็ ดูจากภาพตีบแล้วนะก็เป็นโครงการแบบ low rise นะฮะรูปแบบการ ออกแบบเนี่ยก็เหมือนเหมือนกันหมดนะครับใช้เส้นสายแนวตั้งนะครับเป็นโครงการ ค่อนข้าง ค่อนข้างนะเหมือนอพาร์ตเมนต์นะฮะ ใช้ชื่อภาษาอังกฤษว่า Treasury Home เนี่ยก็คือราชพัสดุแหละนะฮะชั้นล่างเลยนะอันนี้มาดูแปลนชั้นหนึ่งก่อนชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะมีทางเข้านะครับแล้วก็มีล็อบบี้นะอันนี้มีล็อบบี้ซึ่ง ดูจากแปลนเนี่ยเขาก็ให้ลิฟต์มาถึงสองตัวนะครับ โครงการเนี่ยอย่างที่บอกครับมันมียูนิตไม่เยอะฮะส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณสักเจ็ดสิบสองยูนิตต่อต่อหนึ่งอาคารเนี่ยเรียกว่าไม่เยอะลิฟต์สองตัวเนี่ยก็เรียกว่าเพียงพอแหละนะฮะแล้วก็เจ็ดชั้นเนี่ยจริงๆแล้วก็ไม่ได้สูงมากระยะเวลาการรอลิฟต์เนี่ยก็เรียกว่าใช้เวลาไม่นานฮะก็เรียกว่าพอเพียงเลยทีเดียวนะฮะชั้นล่างเนี่ยถ้าดูจากตามนี้นะ คือเขาขายแบบเจ็ดชั้นใช่ไหมห้องพักอาศัยเนี่ยเริ่มที่ชั้นหนึ่งเลยนะครับเป็นห้องหน้ากว้างหกเมตรนะก็ไม่ได้เล็กก็ไม่ได้กว้างจนเกินไปนะฮะแต่ว่าด้วยพื้นที่เนี่ยสี่สิบตารางเมตรเนี่ยถ้าเทียบแล้วก็ถือว่าน่าสนใจฮะค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว Facility เนี่ยก็ เท่าที่ดูนะตามแปลนเนี่ยก็ Reception Control มี Mailbox นะฮะ ชั้นสองถึงชั้นเจ็ดเนี่ย typical floor นะจะเหมือนกันหมดเลยชั้นสองถึงเจ็ดนั้นชั้นหนึ่งเนี่ยจะต่างกันตรงที่เขามีล็อบบี้ให้นะฮะ ดูตามแปลนตามผังที่ให้มาเนี่ยก็ ความสูงเนี่ย floor to floor เนี่ยประมาณสักสามเมตรนะครับสามเมตรแปลว่าห้องพักอาศัยเนี่ยน่าจะได้เพดานสัก สองจุดห้า นะความสูงจากพื้นถึงฝ้า สองจุดห้า แปลนห้องก็เข้ามาก็เปิดประตูนะจะเจอในส่วนของ kitchen area ด้านนี้นะก็จะดูตามนี้นะครับเขาก็จะน่าจะมีเตาไฟฟ้าให้นะยังไม่เห็นเคาน์เตอร์นะก็มีเตาไฟฟ้ามีอ่างล้างจานนะแล้วก็เว้นระยะไว้วางตู้เย็นให้นิดนึงนะฮะแล้วก็จะเจอกับส่วนที่เป็นห้องห้องน้ำอยู่ด้านขวามือนะฮะหลังจากเข้าไป ถ้าดูตามนี้นะฟังก์ชันการใช้งานก็เรียกว่าก็โอเคฮะเพราะว่า ห้องน่าจะได้เป็นห้องครัวเปิดนะฮะแล้วก็เชื่อมต่อกับส่วนที่เป็นห้องน้ำนะครับ มี dining area ให้เรียกว่าค่อนข้างค่อนข้างกว้างนะ ถ้าไม่ได้จัดโต๊ะกินข้าวตามนี้ก็ยังได้นะครับ อ่ะมาดูต่อในส่วนของ living area ระยะโซนของ living เนี่ยถ้าดูตามผังนะก็คือประมาณสัก สามจุดศูนย์ห้า เมตรนะฮะส่วนของระเบียงนะฮะระเบียงเนี่ยก็ น่าจะสักประมาณ แปดสิบ เซนนะฮะ ถ้าดูตามแปลนนี้ประมาณนี้อืมแปดสิบ เซนก็ถ้าจะวางเครื่องซักผ้าน่าจะพอได้อยู่นะ วางเครื่องซักผ้าได้อยู่ แล้วก็ ส่วนห้องนอนเนี่ยกว้างสัก สี่จุด หนึ่งศูนย์นะฮะก็คิดว่าวางเตียงประมาณสัก queen size ฮะก็น่าจะพอได้เพราะสามารถวางโต๊ะหัวเตียงได้สองข้างนะครับ ห้องนอนเนี่ยจะไม่มีระเบียงนะจะเปิดระเบียงไม่ได้แล้วก็ จะเป็นกระจกนะครับ แต่ว่าเท่าที่ดูนะตอนนี้คือห้องนอนเขาอะน่าจะมีพื้นที่ที่สามารถทำ built-in ตู้เสื้อผ้าได้นะแต่ว่าจะไม่มีส่วนที่มัน connect เปิดเป็น Double Access จากห้องนอนมาเข้าห้องน้ำเนี่ยน่าจะไม่มีฮะถ้าดูตามผังตามนี้นะฮะตีบของตึกนะครับก็ประมาณนี้ฮะ อืม แหมดูเขียวนะซื้อน่าอยู่ไหมนะ ของจริงเป็นไงไม่รู้ฮะต้องไปดูตามแต่ละ location นะฮะ แหมก็ อืมตามนี้ฮะให้โคมไฟซาลาเปาด้วย อ่าฮะ กระจกเฟรมกระจกค่อนข้างชัดเจนนะฮะก็เป็นห้องแบบ standard แล้วเพราะฉะนั้นห้องราคาไม่ถึงล้านนะฮะเขาก็พยายามจัดฟังก์ชันให้มันอยู่อาศัยได้นะฮะใช้ชีวิตกับมันได้แล้วก็มีความสุขกับการพักผ่อนแล้วก็เดินมาทำงานอะไรก็ง่ายๆฮะเนี่ยคือการที่เขาตั้งใจให้มันเกิดการบูรณาการกันให้ดูจากตีบนะนี่เป็นมุมที่เรามองจากห้อง living area นะมองไปส่วนของที่เป็น dining kitchen นะฮะซึ่งผมดูตีบแล้วนะฮะบอกได้เลยว่าขอให้อย่าสร้างเหมือนตีบเลยฮะเพราะตีบ ที่ดูนี่มันเบี้ยวนิดหนึ่งนะฮะดูขาโต๊ะนะฮะดูประตูแนวแนวเพดานกับประตูนี่ค่อนข้างไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่อันนี้ฮะ อ่ามุมนี้สวยมุมนี้สวย นี่สวยฮะอันนี้ก็จะเป็น dining area เชื่อมต่อกับ living area นะฮะค่อนข้างดู space ค่อนข้างโล่งเลยนะฮะ ก็ สี่สิบ ตารางเมตรเนี่ยถ้าถามว่า คอนโดมิเนียมในกรุงเทพเนี่ยสี่สิบ ตารางเมตรเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนี้ก็ เนี่ยสามล้านขึ้นทั้งนั้นเลยนะสองล้านสามล้านได้เลยทีเดียวนะฮะก็แต่อันนี้ไม่ถึงล้านแล้วก็ทำเลนะถ้าในกรุงเทพนะ สุขุมวิทนะฮะติดติด BTS บางจากเลยหนึ่งร้อยเมตรห้วยขวางนะฮะแถวแถวพระโขนงนะฮะแล้วก็บนถนนเพชรบุรีนะแล้วก็อีกทำเลคือพระรามสามเนี่ยแต่ละทำเลเหลวน่าสนใจเลยเพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นข้าราชการพลเรือนสามัญนะฮะเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่อยู่อาศัยที่น่าสนใจเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นข้าราชการพลเรือนสามัญและอยากจะมีที่พักอาศัยนะฮะ ต้องรีบจองฮะเขาจะจองเปิดจองวันที่ เก้า ถึง สิบสาม กันยายนนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็ถ้าจองได้แล้วจะมีการยืนยันกลับไปนะว่าไอ้ที่เราลงทะเบียนออนไลน์ไปแล้วได้สิทธิ์จองเนี่ยผ่านแล้วนะก็เป็นขั้นตอนในเรื่องของการยื่นกู้ทำเอกสารตามปกติฮะถ้าผ่อนไปแล้ว สาม ปี อยากจะยกให้ทายาทคู่สมรสหรือว่าบุตรเนี่ยทำได้เลยนะฮะหรือว่าถ้าจะยกให้เพื่อนที่เป็นข้าราชการพลเรือนสามัญเหมือนกันเนี่ยก็ต้องรอหลัง ห้า ปีครับเพราะฉะนั้นอ่ะเป็นอีกหนึ่งโครงการนะที่อยากจะมาเล่าให้ฟังว่าก็น่าสนใจฮะกับการนำที่ดินราชพัสดุนะมาใช้ประโยชน์ให้เกิดประโยชน์กับข้าราชการนะฮะงั้นก็ลองดูครับ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ลงทะเบียนไว้ที่ description ให้นะครับ วันนี้ขอบคุณครับ